สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนะครับกับผม ยูนิคอนครับผมวันนี้ก็ จะรีวิว part สองของ Sinanju ให้ดูนะครับ เกี่ยวกับเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆของ Sinanju เกี่ยวกับพวกพ็อปอะไรพวกนี้นะฮะ จะมาเริ่มที่โล่ก่อนดีกว่า นะครับ มาดึงโล่ออกมา ดึงโล่มา ฮะ ตัวโล่นี้ก็จะมีอันนี้เป็น จากใบ manual นะครับ อันนี้จะเป็น Grenade Launcher จะเอาไปต่อที่ปืนได้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูก่อนแต่จะโชว์อันนี้ก่อนนี่ที่เป็นขวาน นะครับผมที่มี Effect Part แต่ว่าการจะใช้นั้นต้องดึงออกมา แล้วก็สลับข้างกันนะฮะซึ่งในการ์ตูนมันจะม้วนออกมาได้เลยก็ดูเท่ดีแต่อันนี้ก็หยวนๆไม่เป็นไร ซึ่งผมไม่เคยต่อ Master Grade มาก่อนก็เลยไม่รู้ว่ามันพับออกมาได้แบบนี้หรือเปล่าแต่พอพับมาแล้วก็น่าจะจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ ซึ่งจะมี Effect Part อยู่สี่อัน จะเป็น แบบนี้สั้นกับยาวสองอันอย่างนี้นะฮะ ซึ่งใน manual เขาโชว์ว่าโหมดเนี้ยจะต้องใช้อันยาวเท่านั้น ซึ่งความยาวถือว่ายาวมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวจะดูกันว่าพอติดที่แขนด้วย Effect Part Beam อันนี้แล้วจะเป็นยังไงโหแค่นี้ก็ยาวมากแล้ว มา โอ้ โอ้ no นี่ครับผม โหด ยาว ยาวมากๆคือยาวแบบว่า น่าจะใช้ให้เห็นบ้างนานๆทีไม่สิเอาบ่อยๆดีกว่าของแบบนี้ ไม่น่าจะเก็บไว้ใช้อย่างนั้น แบบว่านานๆใช้ทีแบบนี้เอาออกมาซัดบ่อยๆศัตรูน่าจะไม่รอด ดึงออกมา ต่อไปครับผมก็ตัวนี้ก็จะมีแบบสั้นนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแบบสั้น นี่ แบบสั้นจะเป็นอันนี้ ติดเข้าไป ปึก นะฮะความยาวจะต่างกันอย่างที่เห็น นี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่คลิปแรกผมบอกไว้ว่ามันคือ อันนี้ ที่ เอามาต่อกับอันที่อยู่ในโล่ได้ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลผิดๆที่ผมพูดออกไปผมเคยพูดอะไรไว้ก็ลืมๆมันไปซะนะฮะคิดซะว่าผมไม่เคยพูดอ่า เพราะฉะนั้นผมจะมาโชว์ให้ดูว่าไอ้อันยาวเนี่ยมันทำอะไรได้ ครับซึ่งมันจะไม่สามารถติดอยู่ตรงไหนของโล่หรือของอะไรได้เลย มันจะมาเดี่ยวๆของมันไม่มีที่เก็บด้วยไม่มีที่ให้เหน็บเลย นี่คืออันนี้ซึ่งเขาจะให้มาทั้งหมด สองอัน นะฮะ แต่ว่าที่มันติดได้คือมันติดกันเองได้สองอันเป็นแบบนี้แล้วก็ ติด Effect Part เข้าไปใช้ได้เหมือนกัน ใช้เบอร์เดียวกันนะฮะ คือเป็นแบบสั้น สั้นทั้งคู่หรือ ยาวทั้งคู่ก็ได้ นี่ติดเข้าไปจะเป็นแบบนี้จะออกมาลักษณะนี้ครับผม ซึ่งวิธีใช้ เขาก็จะให้ถือด้วยมือถืออาวุธนะฮะแบบนี้ โดยการ แกะตรงนี้ออกมาก่อน แกะออกมา แบะ แกะออกมา แบะ เอ่อ แกะไม่ออก แกะไม่ออกจริงๆแกะออกแล้ว ผมก็ชิ้นส่วนแน่นมากครับข้อต่อตรงนิ้วใหญ่มากใหญ่จนทำให้แกะไม่ออก แกะไม่ออกจริงอ่ะ <coughs> คุณพระคุณเจ้า แม่เจ้าคุณลุนช่องเอ๋ย โอ้ โอ้อ่ะออกแล้วชิโย นะครับ นี่จะรู้สึกจะถือมือขวาไว้อย่างนี้ละกัน นะฮะ นี่เลย ถือไว้ลักษณะนี้ เอ๊ะถือมือไหนอ่ะมือซ้ายนี่หว่า อืม อ่าโอเคอย่างนี้ แล้วกัน นะฮะ ถือซี่ลูก ตอนแกะไม่อยากออกตอนจะติดไม่อยากเข้า น่านี่เลย ก็จะถือไว้ลักษณะนี้นะฮะ ดึงมือออก แล้วก็ใส่มือนี้เข้าไป ครับผม ซึ่งอาวุธนี้ณปัจจุบัน ยังไม่เห็นใช้ใน episode ไหนๆของยูนิคอร์นนะฮะหรือถ้าใครเห็นบอกผมด้วยผมจะได้กลับไปดูเพราะผมดูมาผมไม่เจอนะหรือเพราะผม เฮ้ยตกเองก็ไม่รู้ นะครับผมซึ่งเปลี่ยนเป็นอันยาวได้ว่าค่อนข้างเท่เลยทีเดียว นะครับผม อ่า อย่างนี้เลย ครับผมส่วนเรื่องการจัดท่าเนี่ยขยับนิดๆหน่อยๆก็สวยแล้วครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าข้างในมีสติกเกอร์ metallic สีเขียวอยู่ในลำกล้องตรงนี้นะฮะสวยทีเดียวถ้าเอาไปถ่ายรูปกับแสงเนี่ยจะใช้ได้เลย ผมชอบพูดบ่อยๆว่าถ้าเอาไปถ่ายรูปถ้าเอาไปถ่ายรูปถ้าเอาไปถ่ายรูปคือผมเป็นคนที่ชอบ พกพวกโมเดลพวกนี้ไปไหนมาไหนด้วยเวลาจะออกไปข้างนอกเงี้ยครับเราก็แบบเจออะไรสวยๆแปลกๆอะไรเงี้ยผมจะชอบหยิบมาถ่ายรูปคู่กันได้ก็อย่างที่เห็นใน slideshow หรือในแฟนเพจนะฮะก็จะเห็นกันอยู่ว่าผม เอาไปกินข้าวบ้างไปถ่ายรูปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นบ้างเพราะว่าผมชอบนะฮะเอาไว้พวกนี้ไปด้วยเราไปถ่ายรูปที่ไหนๆอ่ะต่อไป มาดู Grenade Launcher คืออันนี้ วิธีใช้ คือดึงออกมาจากโล่ก่อน ถ้าดึงออกมาจากโล่ไม่ได้จะใช้ไม่ได้ จะใช้ไม่ได้อะ อะไรเนี่ย คือพวกนี้มันติดกันแน่นมากเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มันติดกันค่อนข้างแน่นนะฮะ อันนี้จะใช้กับปืน beam rifle นี้คือ เปิด เสร็จแล้วก็ ติดเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ใช่ต้องอย่างนี้นะฮะ อ่า อันเนี้ยใช่ละ ปุ๊บปิดอย่างนี้ก็จะได้มุมพอดี ซึ่งทำให้ปืนดูเท่ขึ้นมาอีกอ่า ว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบสีแดงนะครับ แล้วก็ไม่ชอบลายสีทองทองแต่รู้สึกว่า Sinanju เนี่ยมัน มันสวยเหลือเกิน มันแบบว่าทรงหุ่นปืนอาวุธ หน้าตาความดุดันมันดูดีดูลงตัวไปหมด ผมอดใจไม่ไหวเลยทีเดียวที่จะได้สัมผัส Sinanju สเตนสไตล์น่าจะเป็น Sinanju สไตล์นะฮะ คือผมอยากลองเล่นมาก เพราะอยากเห็นอยากประกอบตัวเป็นๆมากมัน ในในสายตาผมมันสวยมาก มันสีขาวด้วยแหละ นะฮะ โอ้โลติด ครับผม ไหน ดูสิ มีอะไรเหลืออีก อ่ะ beam saber จะมีอันนี้ ผมให้ตั้งท่ารอหน่อย เออ นี่ฮะ เป็นตัวด้ามจับ beam saber ไม่มีที่ให้เก็บบนตัวหุ่นนะครับ ก็เสียบเข้าไป ตรงนี้ หรือถ้ามีที่ให้เสียบบนตัวหุ่นบอกผมด้วย คอมเมนต์กันไว้นะฮะ ว่าผมผิดพลาด ผมจะได้รู้เอาไว้เป็นบทเรียนนะครับ แล้วก็ตัว beam saber นี่จะเป็นเอฟเฟกที่ไม่เหมือนกับ beam saber ทั่วไปนะจะทำออกมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แล้วก็ถืออยู่ในมือได้ไม่หลุดนะฮะ มันจะหลวมๆนิดหน่อยช่วงออกมานิดๆ จากนั้นก็จะแน่นฮะ ไม่หลุดไม่หลุดมือแน่นอน ขยับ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 แล้วก็จะไม่หลุดนะฮะ ซึ่งก็ใช้ได้ครับเอฟเฟกต์สวยดีแบบนี้ผมก็ชอบนะ ชอบไปอีกแบบหนึ่งมันจะทำให้แบบเวลาถ่ายรูปเนี่ยดูสวย ก็ลองไปดูอันรีวิวของผมนะ ที่ไม่ใช่รีวิวครับแต่จะเป็น slide show จะเห็นว่าผมชอบเอาพวกเนี้ย มาถ่ายรูปแล้วก็ทำ slide show ซึ่งทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นัก เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ครับผม อ่า ทีนี้ก็ หมดแล้วล่ะ ของโชว์ของ Sinanju น่าจะ ไม่เหลืออะไรแล้วอ๋อใช่ใช่อีกอย่างหนึ่ง ผมจะโชว์ให้เห็นว่าไอ้ความแรงสามเท่าเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าถ้ามาดูกันที่ยูนิคอนนะฮะยูนิคอนเนี่ยตอนเป็น Destroy Mode เนี่ยจะมี booster ทั้งหมด หนึ่ง สอง เปิดข้างๆออกมาจะได้ สาม สี่ สี่อันแล้ว เปิดกระโปรงจะเป็น ห้า หก หก อันแล้วครับ เจ็ด แปด ทั้งหมด แปด อัน booster บนตัวยูนิคอร์นจะมีทั้งหมด แปด จุดนะฮะ อย่างที่เห็น แต่ว่า Sinanju เนี่ยด้วยความแรง สาม เท่าของเขา เขาจะมี booster ทั้งหมด ผมจะไล่จากข้างหน้าก่อนแล้วกัน มีใต้ไหล่ หนึ่ง สอง แล้วก็ข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น สาม สี่ กระโปรง ห้า หก นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น เจ็ด แปด ในนี้ถ้าสังเกตดีๆ ในนี้จะมีอยู่ สาม อันนะฮะ แกะออกมาให้ดูดีกว่า แปด แล้วนะครับ นี่เป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วคราวนี้ก็เหมือนกัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จุด ด้วยกันนะฮะ หุ่นที่ มี booster ยี่สิบสอง จุด แล้วคนขับมันเร่งสุด ได้นี่ก็ถ้าเกิดว่า cockpit เนี่ย คือถ้าพูดตามหลักฟิสิกส์จริงๆเนี่ย ถ้า cockpit เขา ไม่ได้แบบออกแบบมาเพื่อต่อต้านแรง G เนี่ย ปอดเละนะ ทั้งปอดทั้งไส้ตับเนี่ย ดีดตัวทีเดียวในตัวติดเก้าอี้เละตัวระเบิดตัวแตกเลย เหมือนบอมเบอร์แมนเลย นะฮะ ซึ่ง คนขับมันก็ต้องเก่ง ถ้าเกิดว่าด้วยความเร็วเท่านี้ แล้วมันขับหลบได้ทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างโหดเลยเดียว เพราะอย่างที่เห็นจะมีในตอนแรกที่บานาดเปลี่ยนเป็นยูนิคอร์นครั้งแรก ตอนที่บานาดออกตัวปุ๊บ บานาดจะแบบตัวเขาจะแนบติดไปกับเบาะเลย เพราะว่าแรง G เนี่ยมันค่อนข้างสูงกับการบินพวกนี้ แต่ถ้าเป็นพวก ดับเบิล โอ เนี่ยหุ่นเขาจะ ต่อต้านแรง G ค่อนข้างเยอะนะ เท่าที่อ่านใน โอ โอ Official File มา แต่พวกแฟกอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าอย่างที่เห็นตอนที่ เกแฮมเอเคอร์เขาขับแล้วก็ เขาก็อักเลือดอะเพราะว่าแรง G ของหุ่นมันเยอะ ตอนที่เขาออกไปไล่เอ็กเซียครั้งแรกอะมั้งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อะไล่บ่อยเกิน แล้วเขาจะกระอักถึงขั้นกระอักเลือดเลยเพราะว่าแรง G เล่นงานพวกอวัยวะภายในของเขานะครับผม อ้าวฮะ สำหรับ Sinanju นะฮะก็คงจบรีวิวจริงๆจังๆแล้วล่ะจบตรงนี้แหละ ผมไม่ได้ลืมนะครับว่าผมลืมโชว์ไอ้นู่นไอ้นี่เลยมาแกล้งมาทำ part สองจริงๆไม่ใช่นะผมวางแผนไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมี part หนึ่ง part สองอันนี้ผมไม่ได้ลืมเลยจริงๆนะฮะแหมมันหล่อจริงๆเลย ครับผมก็หมดไปอีกสิบนาทีครับผมสำหรับรีวิวของ Sinanju ตัวนี้นะครับผม high grade หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ครับผมสำหรับผมตอนนี้ยูนิคอร์นครับผมลาไปก่อน bye